ในการเล่นของเกม Street Force นะครับชุดแต่ละชุดนะครับก็มีความสามารถไม่เท่ากันนะครับบางชุดนี่เพิ่มความเร็วแต่บางชุดนี่เพิ่มในส่วนของการป้องกันนะครับอย่างที่เห็นนะครับทีมของ Genius CM นี่เน้นค่อนข้างเน้นทางชุดที่เพิ่มความป้องกันนะครับ
คล้ายกับว่าเป็นเสื้อเกราะนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมแต่ TERRORISE เมื่อกี้ที่เห็นอยู่นะครับน่าจะเป็นชุดที่เน้นความเร็วนะครับผม
ครับ
ความเร็วที่นี้นะครับก็คือจะทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ได้วิ่งเร็วจนแบบกว่าคนอื่นนะครับแต่มาครับผมเนี่ยครับมีการบวกกันนะครับโอ้โห TERRORISE นี่เก็บไป2เก็บไป3มาแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้นะครับผม Genius CM นะครับเก็บ TERRORISE ไปก่อนนะครับขึ้นนำ1-0ครับ โอ้โหมาถึงก็บอกว่า อดีตแชมป์ภาคเหนือนะครับโดนทักทายจากเด็กรุ่นน้องไปก่อนนะครับ1 win
แต่ว่าก็อย่างที่ทราบครับเราแข่งกันยาวครับเกมแรกก็อาจจะ ไม่ชัวร์ว่าใครชนะครับ
ปล่อยก่
ครับผม
อนนะครับผมขอดูเชิงก่อน
ดูเชิงไปก่อนฮะ
ต้องมาดูครับว่า TERRORISE เนี่ยจะ ม้วนเดียวจบเลยหรือเปล่าหรือว่า Genius CM วันนี้เนี่ยแกมาดี
ครับผม
ในด่านมาเลเซียนะครับผมเงื่อนไขในการชนะนะครับก็มีอยู่2เงื่อนไขนะครับคือฝ่ายแดงครับวิ่งเข้าจุดปลอดภัยให้ได้นะครับผม safe zone นะครับหรือจะกำจัดฝ่ายน้ำเงินให้หมดนะครับ โอ้ตอนนี้เนี่ยจะเห็นนะ
โอ้ระเบิดแฟลชครับจังหวะนี้
เห็นนะครับผม ส่วนฝ่ายรับนะครับเงื่อนไขในการชนะนะครับนั่นก็คือนะครับป้องกันนะครับผม ไม่ให้ฝ่ายแดงนะครับผมวิ่งเข้าจุด safe ได้ โดยการจัดการให้หมด หรือรอเวลาหมดนะครับโอ้ตอนนี้โดนเก็บไปหนึ่งครับ
โอ้ไซเฟอร์จังหวะนี้สวยครับ
แหมฮิวโก้เมื่อกี้โดนไปนะครับ ฮิวโก้นี่ก็ตอนแข่งที่กรุงเทพนี่นะครับในรายการของFirst Esport Tournament นี่ก็ทำผลงานได้ดีครับ
อันนี้ขึ้นมาจากกรุงเทพเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแต่ตอนนี้นะครับโอ้โหตอนนี้ TERRORISE นะครับเหลือคนเดียวนะครับแต่ว่า GCM เนี่ยเหลือ3คนครับโอ้โห
โอ้เป็นงานหนักแล้วครับ
ต้องบอกว่างานยากนะครับตอนนี้ครับ
โอ้โหเหลือคนเดียวแล้วเป็นฝ่ายรุกด้วยนะฮะ
โอ้โหลำบากนะครับเพราะว่าฝ่ายรับนี่ได้เปรียบเรื่องเวลานะครับรอเฉยๆนี่ ก็ชนะได้นะครับผมคือถ้าหมดเวลานะครับจะถือว่าฝ่ายแดงนี่ปฏิบัติภารกิจไม่สำเร็จ
ครับผมก็แพ้ไป
ไม่เป็นใช่ครับผม แต่ตอนนี้แฟนๆ SF ก็กำลังอยู่นะครับรอชมการแข่งขันอยู่ครับแม่มาถึงเก็บไปได้หนึ่งครับเอาละครับโอ้ตอนนี้ต้องบอกว่าใช้ประสบการณ์และความเก่าจริงครับไม่รีบ
โอ้เรียบร้อยครับ ก็เหลือ 2-1ครับตอนนี้
ครับผมค่อยๆเก็บไปหนึ่งคนนะครับแหมเหมือนกองโจรเลยทีเดียว
โอ้โห
ค่อยๆเก็บทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะครับต้องดูนะครับว่า
ครับ
Genius CM นี่จะแก้เกมยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับ
เรื่องเวลาก็เป็นส่วนสำคัญครับในเกม Collision Force นะฮะในแบบนี้
ใช่เพราะว่าเวลาในการแข่งขันนี้เรามีให้ประมาณ2 นาทีครึ่งนะครับ
โอ้โหเก็บอีกหนึ่งครับมาแล้วฮะ
โอ้โหตอนนี้ เก็บไปอีกหนึ่งนะครับ
1-1ครับตอนนี้
โอ้เป็นการดวลกันนะครับทางฝั่ง Genius CM นะครับกับ TERRORISE นะครับ TERRORISE นี่เหลือในส่วนของ คุณชอนนะครับผมโอ้โหมาครับยิงโดนไหมมาครับ
วิ่งเข้าเส้นชัยได้หรือเปล่าเรียบร้อยครับโอ้โห
วิ่งเข้าเส้นชัยเรียบร้อย นี่แหละครับ
ตีเสมอเป็น1-1 ครับ
โอ้โหจาก3-1เมื่อสักครู่
โอ้โห